ไปอีกหนึ่งที่คุณผู้ชมครับที่จังหวัดลพบุรี
ที่นี่มี
ลิง พูดถึงลพบุรีปกติก็นึกถึงลิง
ใช่ใช่ใช่
แต่แตกตื่นแบบสุดๆเพราะอะไรรู้ไหมที่ลพบุรีไม่ได้มีลิงอย่างเดียวแล้ว
อะไร
มีจระเข้ด้วยติดตามเลยในคุณชนะอยากเล่า คุณผู้ชมอาจจะงงเอ้ามีได้ไง
เออ
ลพบุรีมีจระเข้ได้ไง
ไม่ใช่สามพรานจะมีจระเข้ยังไง
<laughs> ไม่ใช่อยู่ที่สามพราน
ค่ะ
นี่ครับคุณตุ๋ย คอนเมฆอายุ72ปี
เฮ้ย
อยู่บ้านเลขที่122หมู่2ตำบลบัวชุมอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
เฮ้ย มาแล้ว
พาจระเข้มาแบบเนี้ย
พี่ตุ๋ยเอาตัวนั้นเข้ามา
กี่ตัวคุณ
คุณตุ๋ยบอกเจอ3ตัว เต็มเลย
3ตัวตรงเล็ย
เต มแล้วเนี่ยจับมาโยนอย่างเงี้ยโอ้โหคุณตุ๋ย
โอ๊ย
ตุ๋ยเก่งมากตุ๋ย <laughs> เล่าให้ฟัง
ค่ะ
บริเวณตรงนี้ครับก็คือกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านมันอยู่ใกล้กับ
อืม
ฟาร์มจระเข้
กันเดินปกติ
อืม
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอจระเข้ขนาดใหญ่ยาวประมาณสัก2 เมตรหนัก 40กว่ากิโลกรัม2ตัวมาติดตะข่าย
เดี๋ยวแกอย่าเพิ่งไปแย่อย่าเพิ่งไปแย่มัน
โอ้โหแล้วยังไงรู้ไหมตอนแรกที่เจอ2ตัว
อืม
เกือบจะกัดมือคุณตุ๋ยขาด
เอ้ย
ตุ๋ยเกือบมือด้วนแล้ว เกือบไปแล้วแต่อย่างนี้ครับวันต่อมาชาวบ้านเขาก็ช่วยกันนะจับจระเข้ตอนแรกเจอ2ใช่ไหม
ค่ะ
ก็จับได้2 แล้วอีกวันมาเจออีก1ก็จับได้รวมทั้งหมดตอนนี้มี3ตัวแล้ว
อืม ค่ะ โอ้
โอ้โหผู้สื่อข่าวต้องรีบลงไปเลยครับเพราะมันน่าตกอกตกใจนะเจอในพื้นที่ของชาวบ้านตั้ง3ตัวแบบเนี้ยที่กลางทุ่งนาหมู่2ตำบลบัวชุมครับคือชาวบ้านพอทราบข่าวก็ต้องมาช่วยกันแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
ช่วยกันจับจระเข้กันก่อนเลยกลัวมันจะหลุดออกมาแล้วไปทำร้ายชาวบ้านแล้วก็หรือว่าเด็กๆแถว
โอ้
พี่ตุ๋ยเอาตัวนั้นเข้ามา
ละแวกนั้น
ค่ะ
หลายคนบอกว่าโอ้จระเข้มันน่าจะหลุดมาจากฟาร์มที่อยู่กลางทุ่งนาที่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำนั่นแหละตรงนี้
เออ
มันน่าจะหลุดออกมาแบบนี้นะครับแล้วยังไงรู้ไหม
ใช่ไหม ยังไง
เขา บอกว่าไม่ได้มีแค่
ฮะ
3คาดว่าบริเวณนี้ยังมีจระเข้อยู่อีก ก็เลย
ลุกขึ้นเดินปกติ
บอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะ
โอ้
ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยมาจับหน่อย
เดี๋ยวแกอย่าเพิ่งไปแย่อย่าเพิ่งไปแย่มัน
เป็นห่วงพี่ตุ๋ย
โอ้เป็นห่วง
เดี๋ยวโดนกัดมือขาด
เป็นห่วงจริงอะ
แล้วล่าสุดตอนนี้มีรายงานเพิ่มเติม
ว่า
ว่าเจอจระเข้เพิ่มอีก3ตัวนั่นหมายความว่าตอนนี้ยังไง
เจอไปแล้ว6
3 บวก 3 เป็น6
แปลว่าที่ยังไม่เจอน่าจะ
โอ้โหยังไม่รู้มันจะมีเหลืออีกเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยขนลุกเลยอะ
น่ากลัวนะ
ขนลุกจริงอะคือมันมาจากไหนอะคุณ
เขาคาดว่าน่าจะมาจากฟาร์มจระเข้ที่อยู่ข้างเคียงมันอาจจะหลุดมา
ที่น้ำท่วมอย่างเงี้ยเหรอ
ในช่วงที่แบบน้ำหลากน้ำท่วมที่ผ่านมาไง
เออไม่แน่ใจโอ้โหขนลุกเลยฝากเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วกันนะคะ
เนาะ ครับ